วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำดอกไม้จากถ้วยปีโป้ที่เด็กๆนำมานะครับเนี่ยถ้วยปีโป้ที่เด็กๆรับประทานแล้ว เปลือกถ้วยที่ไม่ใช้กลายเป็นอะไรนะครับ
ดอกไม้
ยังไม่เป็นดอกไม้ที่ลูก เป็นขยะเป็นขยะแต่ว่าเราเอาขยะมาทำให้มันเกิดคุณค่าขึ้น เราเอามารีไซเคิลเอามาประดิษฐ์เป็นอะไรดีนะ เป็นดอกไม้ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ วันนี้มีหลอดกาแฟ หลอดกาแฟนี่เราจะทำเป็นก้านดอกไม้นะครับหลอดกาแฟสามารถหักได้ เดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นดอกตรงนี้เป็นก้านนะครับและก็มีใบดอกไม้ต้องมีใบด้วย ใบครูประสนจะมีให้นี่3สีเลย เขียวเข้ม เขียวกลาง เขียวอ่อน อันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆเลือกเอา2ใบเอาเขียวอ่อน1ใบหรือจะเขียวเข้ม1ใบก็ได้นะครับหรือจะเขียวอ่อน1ใบเขียวกลาง1ใบก็ได้นะครับหรือจะเอาเขียวกลาง1ใบแล้วเขียวเข้ม1ใบแบบนี้ก็ได้เอาสีที่ต่างกันนะครับ นี่ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยเราต้องระบายสีก่อนนะให้เด็กๆปั๊มสัญลักษณ์ตรงกลางเกสรดอกไม้ตรงนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วดอกไม้เราจะต้องอยู่ที่กระถางครูประสนมีวัสดุเหลือใช้ก็คือ ขวดรังนก วันนี้เดี๋ยวเราเปิดฝาออก ขวดรังนกนี่เราเสียบเข้าไป เราทำยังไงถึงจะอยู่ล่ะครับ
ใช่ใส่ดิน
อ๋อต้องใส่ดินแต่คุณครูมีดินน้ำมัน นี่ใส่ดินใส่ดินดินน้ำมันเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะเตรียมให้เด็กๆทำเป็นก้อนเล็กๆนี่ทำเป็นดินใส่เข้าไป
เป็นดินเป็นน้ำมัน
ดินเล็กใส่เข้าไป เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็มือกดแล้วมันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหม แล้วเราก็เอาไปตั้งใส่ที่เราประดิษฐ์ไว้ประดิษฐ์จากแกนสกอตเทปเนี่ยไม่ใช่แกนทิชชู่ที่เราทำไว้เอาวางไว้ตรงนี้เลยนี่ วางไว้ตรงนี้เลยเป็นไง สวยงาม ตอนนี้เด็กๆทุกคนกำลังระบายสีดอกไม้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวระบายเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรครับ เอาไปตัดเนาะ คนไหนระบายสีเสร็จแล้วก็จะมาตัดดอกไม้นะครับ ใช้กรรไกรตัด วันนี้เด็กๆบางคนระบายเสร็จแล้วก็จะมาตัดดอกไม้ คนไหนที่ยังระบายไม่เสร็จก็จะระบายอยู่นะครับ เด็กๆตัดดอกไม้ด้วยตนเองนะครับนี่ กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วจะจบอนุบาล1แล้วปีหน้าจะเป็นพี่อนุบาล ตัดเลยลูกลูกกันไกล นี่กล้ามเนื้อมือเริ่มแข็งแรงแล้ว ตัดเองได้เลย ออกมาทางนี้ ทางนี้ใบอย่างนี้ เอาหนึ่งใบหนึ่งใบ อ้าวอันนี้ ใบอยู่นี่ลูก อ้าวสวยงามแล้วไปใส่ขวด ของนิรันดร์ เนี่ยเอาใบสี
อ้าวเผลอเผลอ
ของนิรันดร์ตัดใบสวยมากเลย
หนูได้ใบยัง เอาใบมาดิ
นี่ของนิรันดร์ขอบคุณครับ
ไปยืนหน้าแถวให้ครูหนึ่ง
เก็บขึ้นเก็บขึ้นลูกเก็บขึ้นไม่เป็นไรเก็บขึ้น ตอนนี้เด็กๆกำลังเอาดอกไม้ ใส่กระถางเล็กๆที่ทำมาจากขวด นี่ทำมาจากขวดแบรนด์นะครับขวดลังนกเสร็จแล้วเอาไปตั้งข้างบนเลยลูก เสร็จแล้วเอาไปตั้งข้างบน อ้าวสวย เรียบร้อยแล้วลูกสวยงามมากนะครับประดิษฐ์มาจากวัสดุเหลือใช้